ทุกท่านด้วยนะคะว่าอยากจะให้ช่วยกันรักษาความสะอาดค่ะ
ขอความร่วมมือทุกท่านนะคะไม่เดินสวนเข้ามาตรงทางเข้านะคะเข้ามีทางออกให้ท่านนะคะคือสิ่งบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ในการเท่านั้นนะคะมีแค่สองทางออกเท่านั้นค่ะ
วันนี้สัมภาระอะไรที่ท่านนำมานะคะ นำกลับไปให้ครบถ้วนด้วยนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่ช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะ ผู้ที่เดินทางมา ร่วมกิจกรรมภายหลังนะคะ ก็จะเห็นภาพบรรยากาศที่ ไม่น่ามองไม่น่าชมนะคะ แต่ถ้าหากว่าท่านที่มากราบสักการะนะคะร่วมกันรักษาความสะอาดนะคะ ช่วยกันดูแลสถานที่แห่งนี้นะคะ
สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามานะคะ สามารถเข้าไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุได้เลยนะคะ ขอความร่วมมือท่านนะคะ ไม่ยืนกีดขวางตรงทางเข้านะคะ
คนเยอะแยะมากมายเลยนะครับ พุทธศาสนิกชน เต็มมณฑลพิธีท้องสนามหลวง